จริงๆต้องบอกผู้ชมก่อนว่าจริงๆก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะเป็น
อ่า
เออเดี๋ยวเขาขึ้นคำเตือนได้
สิ่งที่ไม่ดีแต่ว่า
เด็กน้อยอย่าทำตาม
เด็กน้อยอย่าทำตาม
แต่
โตก่อนค่อยว่ากัน
อ่ะพี่ยักษ์เล่าสิ
ใช่
ตอนนั้นเราไปอัดอัลบั้มมันอัดเสร็จแล้ว
เออเออ
แล้วเราก็ไปแบบว่าไปที่ไร่ไวน์ใช่ป่ะ
เออ
แล้วก็ซื้อไวน์กลับมากันเต็มเลยคนละ3
อืมอืม
ขวด4 ขวดอะไรเงี้ย
อืม
คือไวน์ที่ออสเตรเลียมันถูก
ถูกเออเออเออ
คือบางทีเราก็ตกใจนะเราอยู่มันไม่ใช่ซิดนีย์นะมันเป็นปลายชานเมืองซิดนีย์ป่ะที่เราไปซื้อไวน์หรือซื้อในห้างไปแล้ว
ใช่ใช่
เออ
แล้วเราไปเจอไวน์ขวดละ200-300นี่ตกใจมากเมืองไทยมันพันกว่าบาท
บางทีว่ามันถูกกว่าน้ำอย่าง
รสชาติ
ใช่
เงี้ยอืมอืมอืม
ยอดเยี่ยมมากแล้วก็เลยบอกว่า
รสชาติดี
ด้วยความเก็บกดก็คือแบบว่าการอัดเสียงมันอึดอัดมากมันแบบมันเครียดแล้ววันนั้นสุดท้ายแล้วเอาละ
อุ้ยตายแล้ว เออ
อัดเสร็จ
อัดเสร็จผมก็เปิดก่อนเลย ไหนๆก็ซื้อมาแล้ว
อ่า
นั่งเลยริมระเบียงสวย
เออเออ
อ่า
ๆไม่มีแก้วไม่เป็นไรเปิดปุ๊บ
วิว
วิวซิดนีย์กระดกปอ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 กโอ้โห
เออ คนจริงคนจริงเออ
นี่
คนจริง
เออ
แล้วก็นั่งแบบเริ่มมึนๆแล้วไอ้นี่มา ทำแล้วยักษ์ คนละขวดพี่เอาป่ะ
เออเออเออ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วบอกเอาดิวะ
อะไรนะ
ปอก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  ภาพตัดภาพมาประมาณ15 นาทีสองคนแม่งนั่งคุยกันคนละเรื่อง แล้วเหมือนคุยเรื่องเดียวกันไอ้นี่เป็นคนเห็น
เออ
มึงคุยอะไรกันวะ
เออ
มาที่หลังงงไง
เออเออ
ไปแล้วงง
แม่งมาที่หลังแม่งงงสิ่ง
เออ
อ่ะ
ที่มันทำคือ
เออ
ปอกปอก
ปัก
เพื่อจะตามให้ทัน
ก็เอา
เอ๊ะ
เอ๊ะหรือผิดที่เราเออ
จะได้คุยกันรู้เรื่องไงคุยรู้เรื่อง
สรุป ตอนจบคือแม่งสามคนคุยกันสามเรื่องไอ้เหี้ยนั่งกันปอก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 
สามเรื่องเหรอ
คือผมรู้สึกผิดอะ
เออเออ
เพื่อนมันสนุกกันสองคนแล้วมันไอ้คนนี้พูดเรื่องสีขาวไอ้คนนี้เรื่องสีดำ
เออ เออ
เอาไงดีวะ กูมากูด้วย
ตามมา
สรุปซื้อไวน์ไปฝากคนที่บ้านไม่เหลือสักขวด
อ๋อเหรอโอ้โห
กินกันไปคนละสองขวดเลยนะ
โอ้โหโหดมากหนักมาก
หนักมากคืออีกวันหนึ่งคือพังเลย
อีกวันหนึ่งนรกเลย
อืมเห็นว่าคุณเคยแมตช์นั้นคืออะไรที่เมาแล้วรู้ตัวอีกทีคือ
อีกวันเข้าใจ คือด้วยความวัยรุ่นนะพี่แปมคือแบบเราไปเที่ยวเสม็ดกัน
เออ เออ
ไปกับแก๊งแบบเพื่อนผู้ชายเนี่ยแหละ เฮฮากันไปตังค์ไม่ค่อยมีรวมๆตังค์แล้วนอนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปซื้อเหล้า
อ่าฮะ
ที่เป็นเหล้าแบบว่าพื้นเมืองพื้นที่อ่ะเพื่อนรุ่นพี่เขาบอกเฮ้ยอันเนี้ยกินแล้วชุ่มคอมาก
อ่า
ชุ่มจริง
กดมาชุ่มเลยกดมาเลยหอบมาเลยเข้าเสม็ดปึ้งไปก็กินตอนแรกก็กินธรรมดามันรสชาติมันอ่ะ มันเหมือนยาดองแหละ
อืม
กินแล้วมันชุ่มคอไม่บาดเลย
อ่าอ่าอ่า
ไม่โอ้อร่อย
เออ
แล้วน้ำเปล่าตามหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เออเออเอ อเนี่ย
เสร็จทีนี้มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่
อืม
มันเริ่มสนุกมากไง
อ่าอ่า
มันนั่งล้อมวงใช่ป่ะแล้วมันก็คนละช็อตคนละช็อตเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
คือโดนไปมั้ย4-5ช็อตคือไอเราก็เติมมันอยู่แล้วเนี่ยพอโดนไปสัก4-5ช็อตเริ่มแบบ ภาพมันเริ่มเลือนลางแล้ว
เออใช่เออเออ
รู้ตัวอีกทีคือผมขาดไปตอนไหนไม่รู้ก็คือหลับอยู่ที่ผ้าใบเนี่ยเป็นเตียงผ้าใบ
เออเออ
แต่พอรู้ตัวอีกทีอ่ะจริงๆเลยอ่ะคือแม่งไปอยู่ในน้ำ พร้อมกับเตียงผ้าใบแล้วแม่งไม่มีเสื้อผ้าเลยอ่ะ
เหรอ ไปทั้งเตียงนี้เลยเหรอ
ไม่มี ไปทั้งเตียงแล้วก็ไม่มีเสื้อผ้าเลยเว้ยพี่คือแบบ รู้ตัวตื่นมาเฮ้ยมาอยู่ในน้ำวะ แล้วก็แบบเอ้าเสื้อผ้ากูไปไหนวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวได้เช็คการบุบสลายของตนเองหรือเปล่าว่าแบบ
ตอนนั้นมันเมาเลยพี่ก็ไม่รู้
ไม่มีเสื้อผ้านี่คือไม่มีกางเกงในด้วยฮะ
ไม่มีกางเกงในเลยเลยไอ้พวกนี้แหละไอ้ตัวนี้แหละ
เหรอ เหรอ เย้ดูจบแล้วอย่าลืมนะ กด subscribe YouTube Channel ของ GMMTV ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญกดรูปกระดิ่งนะจ๊ะ เพื่อจะได้แจ้งเตือนว่า เฮ้ย เรามีคลิปใหม่ๆ มาให้ท่านเพลิดเพลินแล้ว ดึงดึง